เทศบาลเมืองมหาสารคามออกตรวจสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอาหารและน้ำที่จำหน่ายแก่นักเรียนให้มีความสะอาด เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร นางณัฐิยายมไทยสงฆ์รักษาการผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอาหารและน้ำ ให้มีความสะอาด ปลอดภัย สามารถลดอัตราการป่วยที่เกิดจากโรคระบบทางเดินอาหาร โดยมีนางสมปองมาแท่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารให้การต้อนรับและร่วมในกิจกรรม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้กำหนดออกตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยของอาหารและน้ำในโรงเรียน พร้อมทั้งสำรวจถังน้ำดื่มในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ คำแนะนำเกี่ยวกับการสุขาภิบาลอาหาร ตรวจสุขาภิบาลอาหาร ตามข้อกำหนดของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ตรวจสุขาภิบาลแผงลอยจำหน่ายอาหารด้านกายภาพ ตรวจสถานที่ปรุงประกอบอาหาร เก็บตัวอย่างอาหารเพื่อตรวจวิเคราะห์ หาสารปนเปื้อนในอาหารด้านเคมี ด้วยชุดทดสอบอย่างง่ายได้แก่บอแรกซ์ ฟอร์มาลีน สารฟอกขาว สารกันรา และสารโพรา เก็บตัวอย่างอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ มือผู้สัมผัสอาหารและน้ำ เพื่อตรวจวิเคราะห์เชื้อโคลิฟอร์ม แบคทีเรียในอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ มือผู้สัมผัสอาหารและน้ำบริโภค โดยรอผลการตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง